ตู้ มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย
กดกันดิ
อ่ะ ตู้ พายุแล้วโดนยิงสุกัสกันหมดแล้วมาใกล้ๆแม่สิ
ไม่ใช่อะไรหรอกแอบไปทับปืน
อ่ะ อ๋อไม่ล้มล้ม
ใจแม่ก่อน
ตู้ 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 เสร็จ จ่ายไม่ถึง ตู้
ไม่เล่นแรงลูกเจ็บ
ตู้
อย่าให้โดนตาสิ
โอ้
โอ๊ยข้าศึกโจมตี ไปเป็นคุณหมอไปรักษา
อะไรครับครับเอ็มลงมาอะไร
โอ๊ย โอ๊ย
อย่ากระแทกหน้าเขาดิ ตรงท้อง
โอ้ นั่งลงก่อน นั่งสินั่งนั่งนั่ง
ไหล่ประมาณนี้
ตู้ ตู้ ตู้
เออเอามาก่อน
อ้าวตายซะแล้วตายหมดคน
ไม่อยากว่าว่า
ตู้ ไม่ยอมตายว่าขามันใหญ่ ตัวเล็กนี่ล้มเลย เป้า เป้า ตู้
บอกอย่าโดนหน้าสิแม่
ไปจรวดแอสเตอร์จรวดแอสเตอร์มันคือปืน
แม่เป็นจรวดอสุกัส
จรวดแอสเตอร์ไม่ตาย
สุกัสก็ไม่ตายเหมือนกันแม่เป็นปู ตู้ โอ๊ยอย่างนี้เดี๋ยวเจ็บลูกเดี๋ยวเจ็บตู้ ตัวเล็กนี่ตาย ไม่ไม่โดนนี่ลูกไม่โดน
แม่
ตู้
ไม่สู้แล้วแม่
เอาหนูนี่เป็น
จรวดแอสเตอร์ไม่หลม
ไปยิงแม่สิยิงยิง
ตั้งระวัง
อ้า โอ้
ปัง
ปู ปู
ปัง
ปู
แม่เดี๋ยวหนูจะแม่กระสุนหมดแล้วกระสุนแม่หมดแล้วเดี๋ยวเติมกระสุนให้เดี๋ยวเติมกระสุนให้ เติมกระสุนให้ก่อน เอาเอาท้ายมาดิเอาตูดมันมาเติมกระสุนให้
อ่า
ค่ะเออไปหนู กระสุนเยอะเลย บ้านไปหนูเลย
ยิง
ไปอันนี้
เดี๋ยวฟอเดี๋ยวฟอ
แม่จ๋า
อ่ะตู้ ตู้
ให้แม่
ตู้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ตามไปหนู จีจี
เอ้าแม่ได้คนขับอสุตัสคนใหม่แล้วตู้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  ตู้อ้าวลบโอ้โห คนนักสู้คนนี้มีรถลายเยอะเหลือเกิน เอาพี่ขี่โบสสู้แล้วยิงกันแล้ว
อยากไปฉี่ค่ะ
ฮะ
อยากไปฉี่ค่ะ
หนูปวดฉี่เหรอปวดฉี่แฝดเปล่า
ปวดแล้วแม่
ฮะฮะปวดไหม
ปวดขาแม่ ปวดขาแม่
ปวดไหม
ปวดขาแม่
โอเคค่ะครับสิลูก
ยังไงจรวดแอสเตอร์ก็ไม่ตายเพราะจรวดแอสเตอร์ไม่ล้ม แอสเตอร์ไม่ล้ม นี่อย่าเป็นคนที่ผักตไม่ล้ม คนทำไม่ล้ม
พี่ขี่โบ๊ทแล้ว นั่งลงเดี๋ยวหัวฟาดนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นางมันหอ นั่งโฟกัส
อ้าวตายหมดลมเองเย้แม่ชนะ
เบื่อไง สี่คนเดียว ทำแค่ยิงเลย